เดี๋ยวจะรับแล้ว มะม่วงมะม่วง มะม่วงลูกดก ดกเลยตรงนี้ดก
มะม่วง
ตกปลาครับ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้อยู่ข้างทาง ตกปลาได้กี่ตัวแล้ว สวัสดีครับ ได้เยอะไหม
ได้เดียว
นั่นติดแล้วติดแล้วนู้นนะ ตอนเช้าน้ำมันแห้ง พอช่วง สายๆมาน้ำขึ้นอีกแล้วเขาปล่อยเขาปิดก็เปิด ปิดเปิดปิดเปิด สาวเร็วๆ เออเออ จะได้ตัวใหญ่ไหม จะได้ตัวใหญ่ไหมปลาขยงละมั้งเนี่ย ปลาขยง นั่น บอกแล้วว่าปลาขยง ไหน เร็ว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  ดึงเร็วเร็วดึงเชือกเร็วเร็ว นั่นไงบอกแล้วว่ามีแต่เหยื่อ <laughs> เออ <coughs> ไหนดูปลาได้กี่ตัว สองตัว เบ็ดขาดเบ็ดขาด ได้สองตัวแล้ว
ขาเลย
สองตัวตัวเล็ก ปลากระมังปลาตะเพียนหางแดง
โอ้
ดูผักก่อนเนาะ ผักบุ้งเราจะโตไหม รดน้ำตอนเช้าแห้งตอนเย็น โตแล้ว พอได้อยู่นี่ ดินแตกอีกแล้วเนี่ย เรา เดี๋ยวรดน้ำผักกันครับ อันนี้แหละครับ พืชผักสวนครัวถั่ว อยู่กับธรรมชาติ ต้นหมากถั่วแฮน่ะ โตแล้ว ตะไคร้เรานุ่น ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ถึงนู่น พริกก็เริ่มออกลูกแล้ว ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นเนี่ย แต่มันไม่โตเนี่ย เราไม่ได้บำรุง ปุ๋ย ก็เลยอยู่แบบนี้ อันนี้เพิ่งออกลูก ต้นมะเขือเกิดแล้วนั่น เมล็ดมะเขือพวงละมั้ง ต้นมัน หรือว่ามะเขือเปราะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกดูวันหลัง กระชังเลี้ยงหอย <coughs> กระชังเลี้ยงหอยขม นะครับ นี่ยังไม่ได้ปล่อย อันนั้นปล่อยแล้ว ฮะดึงอีกแล้ว เนี่ยมันดึงอีกแล้วนี่ เนี่ยสัญญาณอยู่ที่นี่ครับเนี่ย เวลามันดึงมันก็โยกโยกเนี่ย เนี่ยเนี่ย <coughs> นั่น มันจะดึง โยกโยก น้ำไหลด้วย ปลามันก็กินเหยื่อไปด้วย เดี๋ยวให้แน่ใจให้แน่นอน เก็บมะม่วงกินหน่อยเยอะ ไม่มีเกลือไม่ได้เอาเกลือมา <coughs> ช่วงเย็นก็รถเยอะหน่อยเนาะ อยู่ที่นี่ ในตัวเมือง ในตัวอำเภอวิเศษชัยชาญครับ เนี่ยสะพานเขียว หน้าโรงพยาบาล ข้างโรงพยาบาล เซเว่น เข้าตลาด น้ำร้านอัดลมอยู่ตรงนั้น ที่เราน้องเขาขาย
ลาลา
เพลงอะไรนะ
ลา
โอ้ย เมื่อวานไปแข่งกีฬา แพ้เขา วิ่งไม่ชนะเขาเลยเนาะยุ ตกปลาก่อนเนาะ ว่าจะไปใส่มองดักตะข่ายก็ไม่รู้ ว่าจะไปหรือ ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย ตก โอ้
ลา
ปลาอะไรอีกนั่นปลาขยง
ลาขยง
โอ้ย หมดปลา ปลาหมด อดกินตะกัว ตกไหมตกไหม เหยื่อไม่มีคุณภาพบ่ เหยื่อไม่มีคุณภาพละมั้ง ถือถือกล้องเลยดีเวลาลุงโยน ไม่เห็นลุง อย่าไปซูมเล่นเลย <laughs> โอ้ยตากล้องโอ้ยตากล้องเออตากล้องเก๊กดิ ไหนนะเก๊กยังไงสองมืออย่างเงี้ย อีทำไม่เป็น เฮ้ยเห็นเหยื่อตกปลานั่นน่ะ เหยื่อเดือนเนี่ย <laughs> เหยื่อหลานซ่อนไว้อยู่นี่ <coughs> โยนไปแล้วครับ ดิ้นแล้วเนี่ย เนี่ยคันเบ็ด เหยื่อ เหยื่ออาจจะดิ้นอาจจะกลิ้งเนาะ ปลาวิ่งฝั่งนู้นนู้น ปลาวิ่งสายนู้น ส่วนสายนี้ก็ต่างหากอีก ไม่มีขาตั้งกล้อง <laughs> ก็เลยวางไว้วางโทรศัพท์ไว้ในพื้นเลย <laughs> ไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่มีทุนซื้อ อะไรดึงเหรอ หนักๆเนี่ยอะไรดึงเนี่ยโอ้ยหนักจัง
มันโดนอะไรเนี่ย โดน
เขาจะไปโอนตัง
นั่นไง
ฮะ
บอกแล้ว
เขาจะไปโอนตังเอาตังไปไป
ใครไปโอน
เดี๋ยวสิ
อ๋อให้เขาไปโอนก่อน
เศษสวะเนี่ยมันโดนอย่างนี้แหละนี่
ให้รอก่อน
แล้วก็ทะเลาะกัน
โอนให้ลูกเขาเปล่า ใช่ งั้นเก็บมะม่วงกินเลยเนี่ย
ไม่หมานครับ เอฟซีทุกคนไม่หมานไม่หมาน
มันใหญ่ละ อยู่ข้างล่างเนี่ย
นั่นไงลูกใหญ่ข้างล่าง
เนี่ยใส่เหยื่อใหม่แล้ว
เอาไปสับยำ อร่อย
เมื่อกี้โดนเศษขยะเศษ เศษสวะลอยน้ำแล้วก็โดน แวบนี่ไง เมนูใหม่มัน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  น้ำขึ้น ตอนเช้ามันลด แต่ช่วงสายๆมาน้ำมันมา
กี่ว่าจะ
ว่าอะไรมันโดน เออ สู้สู้ โอ้ยปลาอะไรโดน
มาใหม่
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เห็นแต่เหยื่อ
โดนอะไร โดนอะไรอ่ะ
ไปดูที่เดือนเขาจะ
ประมาณประมาณ
นานแล้วเนี่ย
ดูตัวป่วนเล่นกล้องนะครับตัวป่วนเล่นกล้องครับ ปลาไม่ติดเบ็ดตัวป่วนเล่นกล้องแล้วเนี่ย
ลง
ครับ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  งุนงิดแล้วครับ เราก็ปั้นเหยื่อไว้เนี่ย เดี๋ยวไปดูสวนถั่วอีก เดี๋ยวอัปเดตสวนถั่วเนาะ เห็ด ครั้งที่สอง ยังไม่งอกเลยครับหลายวันแล้วเนี่ย
หืม
อะไรชน อะไรชนเบ็ด
ป้าปา ไงป้าปาส่งบอกว่ายังไงอ่ะ ป้าปาส่งว่ายังไง
บอกให้ทำกับข้าว
เห็ดนางฟ้าภูฐานเรา
ทำกับข้าว
เก็บได้แค่ตอแรก
ใช่
ต่อสองยังไม่เกิดเลย ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย
แม่บอก แม่บอกว่าเนี่ยไป
ตั้งแต่วันที่แปด นี่ก็ถึงวันที่สิบเจ็ดแล้ว ประมาณ แปดวันเก้าวันวันนี้แหละครับ แต่ยังไม่ออกต่อสองเลย โรงเรือนของเราไม่คุณภาพหรอมั้ง นั่นก็ปวด
ลง
ครับผมลงตกปลาก่อนครับ
ได้ไปเลย
บ่ได้อีกแล้วบ่ได้อีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้ว
นี่ครับ นี่
หยุดโมก็ไม่ทันแล้วก็แม่เกลือเฮ้ยหน่อย เราได้งวยครั้งนึง เดี๋ยวนำมาโกยเปลนไปก่อน โยนแค่สองตุ้มพอ ปลาไม่ติดเบ็ดแล้วปลาไม่กินเบ็ดแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้ <laughs> แล้วรอบัวพลอยรถ
เทไปนะคะแล้วมันก็จะตกไปได้ไป เฮ้ย นี่ น้ำน้ำ น้ำน้ำ น้ำ น้ำ
เออเออรู้แล้วออก
น้ำ ไม่จ๋า ไม่จ๋าไม่จ๋า
แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ตกไม่ได้เลยส่วนปลาที่ ได้ก่อนตัวสองตัวก็ปล่อย เนี่ยไปดูค้างถั่วก่อนครับ ปลาไม่กินเหยื่อ รอบนี้น้ำมันไหลเนาะ น้ำมันไหลสงสัยปลามันจะ ไปเล่นน้ำเชี่ยวที่ประตูน้ำแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูค้างถั่วก่อนเนาะ ถั่วเราอยู่ฝั่งนี้ สวนใกล้กันนั่นแหละ <coughs> เพิ่มเสริมมาทางนี้ครับนี่ต่อมกมาทางนี้ หางถั่วต่อมกมาทางนี้ก็ สวยงามแล้ว ต่อมกมา ต่อยอดยังสวยงามเลย ใช้ยากันมดแล้ว อาทิตย์ละครั้งเนาะ ถ้ามันขึ้นก็ ฉีดได้ นี่เขียวขจีเลย นี่ ตายหมดแล้วเพี้ยเพี้ยมด เราฉีดวันนั้นเนาะ นะขึ้นใหม่อีกแล้วมดเนี่ยมดดำ ไม่มี ผลมั้ง <coughs> แต่ หนอน เนี่ยสำคัญที่หนอนเนี่ย มันกัดยอดมะเขือ ใบมะเขือเปราะ นู่นมันกิน ใบหม่อนร่วงเลยหนอน มะละกอที่เราปลูกต้นมะละกอที่เราปลูก ฝั่งโน้นด้วย
อยู่ไหน
อืมมะเขือ
มันอยู่ไหน
หนอนมันกินมะเขือนะ
ยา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 โดนลุง
โอ้ย ตัวพวน <laughs> ปลาไม่กินเบ็ด เนี่ยมูลตั๊กแตนเรา เอาไว้โรย ทำปุ๋ย
เจ็บปุ๊บ
ผักเสี้ยนกำลังงอกแถวนี้เต็มเลยนี่ ยอดผักเสี้ยน นี่ ผมว่าเนี่ย เมล็ดอะไรเมล็ดมะละละมั้งนี่ ที่เราฝังไว้เนี่ย เนี่ย คอยดูโต มันจะเป็นเมล็ดอะไร เรา
เจ็บปุ๊บเจ็บปุ๊บเจอ
ปลูกไว้เนี่ยหยอดหยอดเมล็ดไว้โยเหยียบนั่นเหยียบแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะลุงปักหลักไว้น่ะ โอ้อย่าไปเหยียบดิลุงปลูกไว้ ผักนั่นนั่นน่ะ ตรงนี้ไม่เกิดเนี่ย ผมเนี่ยไม่เกิด ปลูกไว้ เผื่อได้กินเนาะ ฟักทองก็เริ่มต่อยอดแล้วเนี่ยแมงเต่าทองก็มาแล้ว เนี่ยเต่าทองก็มาแล้วเนี่ย
ระวังเต่าทอง
อืม นี่ฟักทองได้ไม่กี่ต้นเอง ส่วนฝั่งโน้น ฟักทองเรา เหมือนกันเนี่ยฝั่งนี้ก็ เนี่ยหอยทากมันกินก็เหลือหนึ่งต้นสองต้น ฝั่งนี้ก็เหลือหนึ่งต้น ฝั่งโน้นก็หมดเออเหลือหนึ่งต้นละมั้ง ฟักทอง หนอนกินมั่งหอยทากกินมั่ง
ใช่
อย่าเข้ามาเดี๋ยวเหยียบ หนอนเยอะไปปะ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมนั่นไง ถั่วลุงขาดหมดแล้ว ผู้ ชอบให้เล่นเสียงเนาะ
ลุง
เนี่ยหนอนกินแล้วเนี่ย
นอนกินแล้วเหรอ
ใช่เนี่ย เนี่ยมีแต่หนอนนั่นเนี่ย เนี่ย
หนอนมากินของลุงหมดเลยเหรอ
เด็ดออก
เด็ด
ระบาด
ฮะ
มันระบาดแล้วเนี่ย ทำไงเนี่ย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ลุงขอดูหน่อย
ทิ้งแล้ว
เฮ้ย ไม่จริงด้วย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ
จังหวะ จะได้เฮเลย จากหน้าบ้านบ้าน
อ้าว ได้กี่ตัวเนี่ย
ตัวหนึ่ง
โอ้
ติดกิ่งไม้
ติดกิ่งไม้อีก
โอ้กระมังกระมัง
ไปโทษอะไรติดกิ่งไม้ คนบ่หมานโทษกิ่งไม้ <laughs> คนบ่หมานก็โทษกิ่งไม้เนาะ โอ้ คนบ่หมานก็โทษกิ่งไม้ ลำไม่ดีโทษปีโทษกลองเนาะ เอฟ ซี ทุกคน
เอาเอาเด็กๆลง
แมนบอ แซ่บๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะมันขึ้นอีกเนาะปลาตัวใหญ่ หวังเอาปลาตัวใหญ่ครับแต่หวานไปก็ได้ปลาตัวเล็กครับไปติดตามครับ แซ่บๆครับผม คือบอ ตัวเดียว รอดอีกแล้วรอดแหปลารอดแห หวานไม่ได้อีกแล้วปลารอดแหอีกแล้ว ได้แค่ตัวเดียวเนาะ ว่าลองหวานกลางคืนดู
เนี่ยไปสับ
ก็ไม่ได้ ปลามันรู้ไง บืดเหรอ